สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมท่านไหนสนใจงานคืนนกคืนไก่ งานลำโพงรีโมทไว้ใช้งานนะครับผม วันนี้สายบินก็ได้มีโอกาสมารีวิวงานรอบดึกให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับผมท่านที่โอนตังแล้วก็รอรับของหน้าบ้านตามรูปตามคลิปตามวิดีโอ ที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อมไก่ชุดสายตีสายปะทะชุดปราบเซียนนะครับผมชุดสยบไพรีก็มีนะครับผม สายบิน มีให้บริการนะครับผม ให้พี่ๆน้องๆรับชมพอเป็นแนวทางนะครับผมรายละเอียดนะครับผม ก็จะออกประมาณนี้นะครับ เป็นงานเลสแท้นะครับผมไม่ขึ้นสนิมนะครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เลิกงานถึงมีลมหายใจเป็นของตัวเองนะครับผม งานคืนของผมล่าช้าก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าทำคนเดียวนะครับผม เวลามีน้อยนะครับผม ตอนนี้ก็มารีวิวก็ประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับผมยังไม่ได้นอนเลยครับผม ก็เข้างานก็ ตี 5กว่าๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สนใจสอบถามงานอย่างอื่นก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย ขอบคุณครับ